น้องสุขุสุคนพ่อกระสาวนาแกคิดบ้านๆคือเก่าเนาะค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ฝนก็ตกเนาะค่ะ พายุเข้านะคะตกมดมือมดคืนเนาะพี่น้องนี่ค่ะ มื้อนี้สาวนาแกสิพาไปเบิ่งนาเด้อค่ะ รู้สึกเศร้าใจเนาะนี่ เพราะอย่างกับปีนี้บ่มีผู้ใดเฮ็ดนา โอ้ยนี่แหละค่ะ พ่อแม่เฮาสมัยนี้เนาะเพิ่นก็พากันเฮ็ดไร่เฮ็ดนานะคะแต่คนยุคใหม่สมัยนี้บ่พากันเฮ็ดเด้อค่ะพี่น้อง เป็นตาเสียดายแต่ละสิหกเนาะนี่ค่ะ ผู้ใดอยากมาเศร้าก็มาเด้อค่ะเศร้าก็ได้เด้อค่ะเฮ็ดนาแล้วก็แบ่งเข้ากันก็ได้เด้อค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดสี่สิบไร่นี่ค่ะบ่ได้เฮ็ดบ่มีคนเฮ็ด โอ้ย เสียดายเด้นะคะ ก็ยังเฮ็ดอยู่เด้อค่ะ ปีนี้บ่มีค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะนี่ ปาดผักขะแยงนาพี่น้องคือหลายแท้ไปไปสิพาไปเบิ่ง ผักขะแยงนาค่ะ งามงาม แม่นหมดเลยค่ะนี่ โอ้ยสะอ่อนเด้เนาะเนี่ย ผักขะแยงนาพี่น้อง ผักขะแยงขึ้นหมดทงเลยนี่ มาเด้อผู้ใดอยากเอาไปแกงเนาะค่ะหรือเก็บไปขาย โอ้จะอ่อน กินกับบ่ทันเนาะค่ะ ป๊าดเบิ่งหนูมดอันนี้แม่นมดได้นี่ค่ะเขียวๆนี่ค่ะนี่ค่ะผักขะแยงนา โอ้ยงามงามพี่น้อง ป๊าดพี่น้องสะดอยเห็นอันนี้ หอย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 ยังหอยเชอรี่แม่นบ่ฮะเก็บไปกินเก็บเก็บเก็บ กินได้บ่ฮื้อนี่ ป๊าดหน่วยบางใหญ่หนึ่ง พี่น้องเอ้ย ปึ๊ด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 หาก่อนหาหา เบิ่งนี่ค่ะ ไปหาหอยก่อน ป๊าดพี่น้องเห็นแล้วค่ะเห็นเห็นป๊าดหอยเอียงเฮ้ยนี่ คือลายแท้นี่ หอยเอียง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเก็บเก็บก่อนนะโอ้ยถ่ายก็อยากถ่าย เห็นไหมพี่น้องนี่ ป๊าดคือลายแท้ นี่นี่นี่หอยเอียงเฮ้ยนี่ ป๊าดคือลายแท้ เดี๋ยวก็เด้อเดี๋ยวก็เด้อ ป๊าดของอุ่นพูนอยู่นี่ นี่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  ป๊าด เดี๋ยวเก็บก่อนเก็บก่อนหอยเอียงพี่น้อง อืม หอยยังนี่คือลายแท้ ป้านี่หอยยังพี่น้อง อืม ดูนี่ค่ะ หอยอีหยังนี่ มีอีกบ่ อืม เบิ่งเนาะ หลายแท้ อู้ ผักขะแยงนากับหอย เดี๋ยวไปเบิ่งก่อน อุ้ย อืม หันเด้ หันเด้ หอยอะไรนี่ กินได้ไหมนี่ หึ กินได้บ่ฮะ อ้า หลายอยู่ ตัวหอยน้อยบ่เอาเนาะ หาเอาแต่หน่วยใหญ่ๆเนาะ อืม เด้อค่ะนี่ ป๊าด หอยอะไร นี่ หน่วยใหญ่นี่เอาอยู่ หน่วยน้อยๆนี่บ่เอา โอ้ย พี่น้อง เบิ่งนะ หอยหยัง อืม ป๊าด มีแต่ผักขะแยงนาเต็มเลยพี่น้องกับหอย ป๊าด นี่พี่น้อง นี่ นี่ จับกันอยู่นี่ นี่ นี่ หอยอีหยังนี่ กินได้บ่น้อ นี่ นี่ตุ้ยบักใหญ่หนึ่ง นี่ นี่ สามหน่วย สี่หน่วยนี่ เป็นเห็ดหยังวะ กำลัง ป๊าด คือหลายแท้ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งหน่วยนี่ เอ้ย ป๊าด หน่วยบักใหญ่ บักใหญ่ ลงไปงมก่อนเด้อ อืม เด้ ลูกใหญ่ๆ เขาเอิ้นหอยหยังน้อ กินได้บ่น้อ หน่วยบักใหญ่ บักใหญ่ เต็มนาเลยค่ะ พี่น้อง ผักขะแยงนากะงามงาม เบิ่งโน่นนี่ ผักขะแยงนาสวยๆเนี่ย เอามาเอาไปกินเด้อ ผู้น่ะ ผู้ใดไปเก็บไปขายก็มาเอาเด้อค่ะ ให้ซื่อๆนี่ สะอ่อน เป็นผักขะแยงนา นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บ้านเฮาธรรมชาติสวยงามเนาะค่ะ
แต่กี้นะก็ปู่ย่าตายายเนาะ แต่รุ่นเฮานี่บ่มีผู้ใดแล้ว เห็นแล้วก็เศร้าใจค่ะ ต้นมะขามเนาะค่ะ เอาธรรมชาติมาฝากเด้อค่ะ จั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเข้ามา กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามให้สาวนาแกชีวิตบ้านๆนำแหน่เด้อค่ะ ส่วนใดเข้ามาแล้วก็ขอขอบพระคุณนะคะ บ้านพี่เมืองน้องของเฮานะคะ ฝั่งไทยฝั่งลาว แล้วก็ต่างประเทศนำนะคะ ที่ให้การติดตามสนับสนุนสาวนาแกชีวิตบ้านๆมาโดยตลอดเนาะค่ะ สำหรับมื้อนี้พอแค่นี้แล้วเนาะค่ะ ค่อยพ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ พ้อกันใหม่ค่ะ